น้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนาท่านผอ.รุจิเรข กาญจนวรานนท์ คุณสุภาพใจหาญผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรและนางฟ้าเทวดาทุกท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ ภาพบรรยากาศแห่งบุญปีติใจมากเลยนะคะญาติโยมมากันทั้งครอบครัวและได้บุญกันเต็มที่นะคะเนื่องจากว่าพระคุณเจ้าให้ญาติโยมทำบุญนะคะเสร็จแล้ว ก่อนที่จะมีการถวายทานก็ให้ฟังธรรมให้มีสติให้ได้รับบุญเพิ่มเป็นบุญจากการฟังธรรมและ น้อมจิตร่วมอนุโมทนากับญาติโยมพี่น้องบ้านมหาโพธิ์นะคะที่มีความ ศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างแรงกล้าสังเกตอาการนะคะภาษากายจากการฟังธรรมแล้วทุกท่านไม่มีใครต่อต้านในการ สอนหรือว่าในการฟังธรรมเลยนั่งสงบนิ่งท่านใดที่อาจจะฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ที่งดงามนั่นคือไม่มีการทำลาย สติหรือสมาธิของผู้อื่นที่กำลังฟังธรรมเลยนะคะ ถึงจะเป็นภาพบรรยากาศบ้านๆบรรยากาศท้ายทุ่งนะคะแล้วก็ศาลาปฏิบัติธรรมศาลาทำบุญนะคะก็ไม่ได้ติดแอร์อะไรแต่อย่างใดนะก็ยังได้ยินเสียงเด็กได้ยินเสียง หมูหมากาไก่นะเสียงธรรมชาติแต่นั่นไม่ได้มีผลต่อการฟังธรรมเลยสาธุค่ะ